สวัสดีค่ะ เจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็มารีวิวกระเป๋าเหมือนเดิมนะคะ แต่ที่แปลกไปเพราะวันนี้เราไม่มีอะไรอยู่บนโต๊ะค่ะทุกคน ฉะนั้นทุกคนเดาไม่ถูกใช่ไหมคะว่าวันนี้กุ้งจะมารีวิวรุ่นไหนนะคะ มาค่ะ ก่อนจะไปชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ กดทุกๆอย่างเป็นกำลังใจให้กุ้งก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้แบรนด์ที่กุ้งจะมารีวิวนะคะ ก็คือแบรนด์ Goyard นะคะ จะมาพร้อมอุปกรณ์นะคะสำหรับวันนี้ก่อนหน้านี้ที่ทำรีวิวไปนะคะ ไม่ได้ลงอุปกรณ์เนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้รีวิวประวัติศาสตร์ไปเยอะนะคะ คลิปก็ยาวๆถ้าลงอุปกรณ์ไปอีกนี่ก็คือจะแบบยาวๆกว่าเดิม ถ้าเกิดใครติดตามกุ้งคงจะรู้ว่ากุ้งไม่ค่อยได้รีวิวอุปกรณ์แล้วหลังๆ เพราะว่าทุกคนอาจจะแบบดูได้หลายช่องไม่อยากเพิ่มความยาวให้คลิปนะคะ แต่ว่าวันนี้ในส่วนของ Goyard อะค่ะจะมารีวิว เพราะว่า 1 ไม่มีช็อปในเมืองไทยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากมารีวิวให้ดูแต่ไม่ได้ให้ทุกคนเอาที่กุ้งรีวิวแล้วต้องมีแบบนั้นนะคะ มันขึ้นอยู่กับหลายสิ่งหลายๆอย่างแต่ละช็อป SA แต่ละคนเขาจะให้อะไรเรามาจะแพ็คมาเป็นยังไง จะให้กระดาษไซส์ไหน จะติดอันโน้นให้ไหมให้อันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือมีเท่าไหนเอามาให้ชมเท่าที่มีนะคะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ได้มีในประเทศไทยนะคะ ขึ้นอยู่กับ SA แล้วยังขึ้นอยู่กับ Reseller ที่เขาถือของมาให้เราด้วยนะคะ บางทีเอาถุงกระดาษมาก็ไม่ได้นะคะ คือแล้วแต่เลยแล้วแต่ condition ของแต่ละคนไปนะคะ มา เดี๋ยวให้ดูกันนะคะ อันนี้มานะคะก็คือเขาก็จะมีตัวสติกเกอร์จากแบรนด์ Goyard มาให้ด้วย แต่ว่าเราทำการแกะแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูกันถุงกระดาษไซส์นี้เราจะไปดูกันค่ะว่าตัวกระเป๋าจะเป็นไซส์ไหนกันนี่เลยนะคะ ก็จะเป็นกระดาษที่เขาห่อตัวกระเป๋ามาอีกทีนะคะเขาก็จะมีรายละเอียดตรงสติกเกอร์นะคะ มาให้สติกเกอร์ประมาณแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวกระดาษนะคะไม่ได้เหมือนชาแนลที่จะเป็นแบบ Chanel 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 แบบทั้งกระดาษนะคะ ไม่มีนะคะ เป็นกระดาษสีเหลืองเฉยๆส่องแล้วนะทุกคนไม่เห็น <laughs> ไม่มีนะคะ แล้วก็นี่เขาก็จะมาแบบถุงผ้าสีเหลืองแบบนี้เลยนะ เหลืองแบบเหลืองเข้มเลยนี่ เป็นสแตมป์โลโก้แบรนด์นะคะแตนแตนแตนก็เป็นกระเป๋ารุ่นนี้เลยค่ะเซนหลุยอ่ะให้ดูเนี่ยน้องก็จะมาฟิตๆแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนก็ต้องมาจัดทรง นี่นะคะหน้าตาด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น canvas แบบนี้นะคะ ด้านข้าง ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ก้นกระเป๋านะคะ คือกระเป๋าเซนหลุยใบนี้นะคะ จริงๆแล้วแรงบันดาลใจของเขานะคะ ออกแบบให้เป็นกระเป๋าชายหาดนะคะ ที่สามารถใส่กับด้านได้ ตัวด้านที่เป็น canvas ด้านนี้ค่ะ เขาไว้สำหรับใส่ของเปียก แล้วส่วนอีกด้านหนึ่งด้านในอันนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้ แล้วก็จะเป็นเหมือนผ้าดิบแบบนี้ก็ไว้ใส่ของได้เหมือนกัน สามารถกลับด้านได้ อย่างที่บอกนะคะว่าตัวแบรนด์ Goyard นะคะ เป็นแบรนด์จากประเทศฝรั่งเศสแล้วตัวกระเป๋า canvas เขาอะค่ะเขามีความพิเศษก็คือมีการผสมกันระหว่างผ้า3ชนิดก็คือผ้า cotton หรือผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าลินิน แล้วก็ผ้าป่าน แล้วเขาก็มีการเคลือบนะคะ เพื่อให้สามารถกันน้ำได้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงดีไซน์กระเป๋าอันนี้ค่ะ ให้เป็นกระเป๋าชายหาด แล้วก็ทำไมกระเป๋าของเขาถึงโดนน้ำได้ เพราะว่าเขาดีไซน์ให้เป็นกระเป๋าชายหาดตั้งแต่ต้น ซึ่งไว้สำหรับใส่เสื้อผ้าเปียกเวลาเราไปชายหาด โดยชื่อกระเป๋าที่ชื่อว่าเซนต์หลุยนะคะ ก็คือมาจากชื่อของพระเจ้าหลุยองค์ที่ 9 นะคะ ก็คือเป็นนักบุญหลุย แล้วก็เป็นกระเป๋าที่มีน้ำหนักเบามากนะคะอ่ะแต่ก่อนจะไปดูขนาดนะคะ กุ้งบอกเรื่องไซส์ก่อนนะคะ กระเป๋ารุ่นนี้นะคะเซนต์หลุยเขาทำออกมาด้วยกันทั้งหมด 3 ไซส์ PM ใบที่กุ้งถือนะคะแล้วก็เป็นกระเป๋า GM อีกไซส์หนึ่งก็จะกระโดดไปเลยก็คือเป็น XXL ไปเลยนะคะ หน้าตาค่ะทุกคนก็คือจะมีหน้าตาเหมือนทรง Neverfull ของหลุยนะคะ แต่จะต่างกันตรงที่ว่า PM ของหลุยอะกับ PM ของ Goyard อะไซส์จะต่างกันเลย กุ้งมีความรู้สึกว่า PM ของ Goyard อะจะเท่ากับ MM ของหลุยประมาณนั้น แล้วก็ใครที่ชอบกระเป๋าทรงนี้แต่เบื่อหลุยนะคะ แบรนด์ Goyard นะคะ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่ตอบโจทย์สำหรับทุกคนนะคะ แต่ใครที่ชอบความแข็งหรือเป็นทรงของกระเป๋านะคะ กุ้งแนะนำให้ข้ามแบรนด์นี้ไป เพราะว่าอย่างที่บอกแหละกระเป๋าไม่ค่อยเป็นทรง แล้วก็มีความนิ่มนะคะ ทรง tote bag นะคะของแบรนด์ Goyard นะคะเขาจะมีหน้าตาคล้ายๆกันหลากหลายรุ่นมากเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังกุ้งจะมาทำรีวิวให้นะคะ ว่าจะมีรุ่นอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูขนาดสำหรับรุ่นเซนต์หลุย PM กันนะคะ ขนาดนะคะจากซ้ายถึงขวาด้านนี้จะอยู่ที่ 34 เซนนะคะทุกคนเขาวัดจากฐานตรงนี้นะทุกคนไม่ได้วัดจากปากกระเป๋านะคะ ก็ความสูงจากบนลงล่างนะคะอยู่ที่ 28 เซนส่วนความหนาของกระเป๋านะคะ จากซ้ายถึงขวาด้านนี้ตรงฐานนะคะอยู่ที่ 15 เซนนะคะ น้ำหนักกระเป๋าอยู่ที่ 250 กรัมหรือ 2.5 ขีดนะคะ แบบน้ำหนักเบามากเลยตัวกระเป๋าสามารถใช้งานได้ 2 ด้านนะคะ อันนี้เป็น canvas แล้วตัวที่เป็นหนังแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหนัง calfskin หูจับก็จะเป็น calfskin เขาจะมาพร้อมกับใบลูกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้นะคะ ใบลูกแบบนี้นะคะ หน้าตาใบลูกนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าใบลูกก็จะมีแบรนด์สแตมป์เนี่ยค่ะ ตรงอะไหล่ตรงนี้ค่ะมาให้แล้วก็เหมือนกันนะคะ แกะไม่ได้นะคะ ถ้าจะแกะก็จะแกะแบบนี้นะคะนี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเลขรหัสไว้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งขนาดของใบลูกอะค่ะไม่ได้มีบอกแต่กุ้งจะวัดให้ทุกคนนะคะ ขนาดจากซ้ายถึงขวาที่กุ้งวัดได้ 19.5 เซนนะคะ ส่วนความสูงจากบนลงล่างอยู่ที่ 11 เซนนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเปิดเข้าไป นี่อันนี้เขาก็จะมาพร้อมกับผ้ารอง ซึ่งบางครั้งก็มีบางครั้งก็ไม่มีนะคะทุกคน นี่เปิดเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นี่ก็จะมีสแตมป์อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นช่องแบบนี้เลย เป็นผ้าก็จะเป็นแบบนี้เลย ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นช่องแบบนี้1ช่องเหมือนกันนะคะเดี๋ยวมาใส่ให้ดูกันนะคะว่ากระเป๋าใบเล็กอะค่ะจะใส่อะไรได้บ้างนะคะ ใส่โทรศัพท์นะคะ 13 Pro Max นะคะ อุ๊ย ใส่ได้ทุกคน โทรศัพท์ 13 Pro Max ใส่ได้ 14 Pro Max ก็ใส่ได้ เพราะ 13 กับ 14 เท่ากันนะคะ ใครมี Flip อยากจะใส่ Flip ก็ใส่ได้นะคะซัมซุงเองก็ใส่ได้ แต่ว่าอันนี้กุ้งใส่เคสถ้าถอดเคสอะค่ะจะใส่ได้ เพราะว่าเคสกุ้งหนานะคะ ก็สำหรับใครที่อยากใช้ใบนี้ถือหนีบหรือว่าเอาไปคล้องกับใบอื่นที่เรามีก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีป้ายห้อยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะสะพายให้ดูกันนะคะว่าสะพายออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะสะพายออกมาแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ กุ้งสูง 160 เซนนะคะ ใครที่กังวลว่าในช่วงตรงจักแร้ค่ะจะติดหรือเปล่าเดี๋ยวกุ้งจะวัดให้นะคะ แต่ความรู้สึกส่วนตัวที่สะพายเมื่อกี้นะคะ มีความรู้สึกว่ามันอาจจะแบบติดๆหน่อยไม่แน่ใจว่าวันนี้ใส่เสื้อตัวหนาหรือเปล่านะคะ หรือว่าเสื้อมีความหนาแล้วก็มีความใหญ่หรือเปล่าก็เลยรู้สึกรั้งๆนะคะ แต่ความรู้สึกอะเหมือนสายจะสั้นกว่าหลุยอะทุกคนเดี๋ยวกุ้งวัดให้ จากบนลงล่างนะคะอยู่ที่ 17 เซนนะคะทุกคนคือส่วนตัวแล้วอ่ะคือถ้าอยากหากระเป๋าใบที่จุของได้เยอะน้ำหนักเบาว่าเซนหลุยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์นะคะ แต่ว่าใครที่ชอบกระเป๋าที่เป็นทรงอย่างที่บอกให้ข้ามรุ่นนี้ไปแบรนด์นี้ไปนะคะ ด้วยความที่เอาจริงๆนะถ้ากุ้งเทียบระหว่างตัว Neverfull หลุยกับตัว Goyard อันเนี้ยเอาจริงๆกุ้งเทใจมาทางฝั่งนี้นะคะ แต่ติดอย่างเดียวค่ะทุกคนตอนที่แบบลองสะพายอะค่ะคือมีความรู้สึกว่ามันแบบสายมันสั้นนะมันรั้งไปนิดนึงคือรู้สึกเลยแหละอันนี้มีความรู้สึกว่าของหลุยจะยาวกว่าพอสมควรถ้าเอาความยาวของหลุยมาเพิ่มเข้าใน Goyard นะคะ คิดว่าคงตอบโจทย์ได้เยอะเพราะว่าบางคนก็อาจจะแบบอยากได้กระเป๋าที่ไม่ได้ซ้ำหรือไม่ได้ชนกับใครมาก Goyard เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็สีรุ่นนี้นะคะเขามีให้เลือกถึง 11 สีด้วยกันเองนะคะสำหรับกุ้งแล้วถ้าเกิดคิดถึงแบรนด์ Goyard นะคะ กุ้งจะนึกถึงความเป็นสีสันนะทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะรอบที่แล้วก็รีวิวตัวสีเขียวไปเนาะรอบนี้เลยมารีวิวตัวสีดำเป็นสีพื้นๆเผื่อใครที่แบบกำลังลังเลในการตัดสินใจนะคะ ก็จะได้เป็นข้อมูลนะคะ ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะคะ ฝากคอมเมนต์ฝากบอกหน่อยว่าแบบใช้แล้วเป็นยังไงชอบหรือไม่ชอบดีหรือไม่ดีเจ็บไหล่ไหมกดไหล่ไหมอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่น้ำหนักเบากุ้งว่าเรื่องเจ็บไหล่หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะน่าจะน้อยกว่าของลุยอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวเนาะเพราะว่าหลุยอะตัวน้ำหนักเองเขาก็หนักพอสมควรแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากคอมเมนต์บอกมาหน่อยว่าใช้สีอะไรอยู่ชอบมากเลย ส่วนตัวนะคะ ถ้ารุ่นนี้แอบชอบสีเขียว สีส้ม สีแดง สีแบบสีสดๆอะทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไปแล้วค่ะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ